สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้เฮาสิไป ไปปัดดอกทุเรียนกันค่ะทุกคน มาค่ะทุกคน มาหอดต้นแรกแล้ว มาผู้เสี่ยวซ่านมาแม่อีหยังนี่เอาเบิ่งอันนี้คือ แนว
ดอกหญ้าคอมมิวนิสต์
แนวมาปัดดอกทุเรียนพี่น้อง มา ปัดเอา มันแมนบ่ล่ะ แนวปัดแล้วคือน่ารักแต่อ้าว ไหน
วิธีปัดมือเบาๆลูบลง
อ้าว
Wow.
ลูบขึ้นลูบลง
อ่ะ
ลูบขึ้นตรงนี้ก็ลูบลงลูบขึ้น
เอาเนี่ยไม่ได้เอาเกสรไปจับเทือนนะ
บ่
นั่นมันเสียเวลาบ่
มันเสียเวลา อันนี้อันนี้ปัดไปแล้ว
ไถตัวผู้ทุไถตัวผู้เอา
อันนี้ตัวตัวอยู่รอบๆนอกนี่คือตัวผู้นะครับเด้อนะตัวตัวนี้
อ๋อดอกกันหน่อยนะบ่
ตัวน้อยๆที่ว่าเห็นดอกเหลืองๆนี่นี่นี่คือเกสรตัวแม่ครับ
อื ม
นี่นี่คือเกสรตัวนี้ครับนี่ตัวนี้มันจะเป็นหางแง่ตัวนี้ก็นี่
หางแงะ
อ่าตัวนี้เริ่มเป็นหางแง่แล้วครับนี่หางแง่ครับนี่
คือหางแงะ เออ
นี่หางแง่ ตัวนี้แหละสิติดหน่วยให้เฮา แต่อันตอนนี้สิติดหรือบ่ติดบ่ฮู้ครับต้องต้องรุ่นกันอีก
<laughs> ลุ่นลุ่น
รุ่นรุ่นอีกเทื่อนึงครับรุ่นอีกเทื่อนึงเด้อ
ปัดแล้วก็ต้องไปลุ่นเด้อจ้า
นี่ครับเวลาปัดนี่ครับมือเบาๆครับ
พวงต่อไป อ่า
เบาๆ
อันนี้บ่เป็นผู้เชี่ยวชาญเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดเป็นผู้เชี่ยวชาญนั้น หรือว่ามีวิธีก็แนะนำมาได้เด้อ
แนะ แนะนำแนะนำแนะนำ
อันนี้ปัดไปตามภาษา
อันนี้ตับเบิ่งน้ำคุณยู่เบิ่งน้ำคุณยู่
เบิดน้ำคุณยูค่ะ คุณยูเพิ่นพาเฮ็ด
เออนี่อันนี้ลดหมดแล้วอะ
อันนี้นี่ปัดอยู่บ่นี่ได้ปัดแล้วบ่นี่
อันนี้หนึ่งสองสามนี่ตัวนี้
อันนี้ไม่ได้ปัดหรือหล่นเองบ่
ตัวนี้ บอตัวนี้ปัดไปแล้วนี่สี่มือ
ปัดไปแล้วสี่วัน อันนี้ปัดไปแล้วสี่วันนี่จ้าทุกคนมึงดิล่ะ
เออ อันนี้ ปัดซ้ำกันสี่มือคือกันนี่
คุณดอกคืองามแต่
แต่ว่ายังเหลืออยู่ดอกหนึ่งครับ
เป็นแต่เอาไปจำปนกินแทนดอกไหม
ผู้ใดบอกพวกแนวกินได้หรือบ่ได้ผุนเป็นบ่โลนโลนแซวเลย
เนาะถ้ามันกิน เออหล่นนี่ค่ะ
คือเป็นตะต้มแซ่บซะสนอก
อันนี้เป็นดอกปีที่สองนะคะทุกคน
ปี
ต้องมารอลุ้น
ปีแรกบ่ได้หน่วยเพราะหน่วย
<laughs> ต้องมารอลุ้นว่า มันสิเป็นหน่วยบ่ค่ะทุกคน อันนี้ต้นแรกมื้อนี้ภารกิจมื้อนี้
อันนี้ครับมันอย่าให้มันแห้งอย่าให้มันแห้งเลยครับเด้อ
เนี่ย เอา อะไรล่ะเสียไปไหนแล้วล่ะ
นี่ตัวนี้อย่าให้มันแห้งเลยครับถ้ามันไปไปหัดตัวนี้แล้วนี่
เนี่ย อืมไปหัด
ถ้ามันไปหัดตัวนี้ปุ๊บมันจะเฮ็ดให้น้ำทุเรียนบ่บ่งามครับเวลาออกมา
โอ้ให้น้ำสงามพร้อมวัฒนะ
อ่าเฮ็ด ให้น้ำทุเรียนมันมันบ่งาม
ว้าว
แต่ว่า ปีนี้สิได้ พูดพูด
สำหรับต้นนี้บ่ทันบานค่ะพี่น้องรออีกก่อน
พูด รออีกรออีก
นี่อันนี้แต่งออกแล้วบ่นี่ดอกนี่
แต่งออกแน่อยู่
แต่งออกแน่
แต่งออกแน่
พุด แต่งออกแน่พ่อบ่พี่น้องพุ่นนะเทิงต้นก็บ่ใหญ่ปานใดได้ดอกก็โพดโพเนาะ
ครับ
พุด
อย่าไปเบิ่งอย่าไปเบิ่งตัวนั่นบ่ล่ะ
แต่งออกแล้วว่าซั่น หืม
ไปเบิ่งตัวที่มันโผล่กว่านี้บ่
บรรยากาศมื้อนี้ มีลมพอประมาณ บรรยากาศดีดีค่ะทุกคนอยู่กลางไฮ่ อืม พูดเสียงสนุเว้าอยู่ทางฟ้า ปัดดอกทุเรียนค่ะ บรรยากาศยังมื้อแลง